เมื่อพูดถึงโหมด rank ในเกม Free Fire ทุกคนก็จะนึกถึงทั้งโหมด rank ใหญ่ทั้งจัดระดับ สี่ วี สี่ แต่ว่าโหมด rank ใหญ่นี่แหละสำคัญสุด หลายๆคนก็อาจจะเห็นผู้เล่นอยู่หลายประเภท ทั้งสายบวก สายแคมป์ แต่ว่าสายแคมป์เนี่ยจะสามารถแยกได้อยู่ แต่สามารถย่อยออกมาได้อยู่สองแบบก็คือสายนอกหมอกและสายในวงนะครับ วันนี้ช่อง Leo Top Gamer จะพาทุกคนไปคอมโบสกิลตัวละครและสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เหมาะสำหรับสายแคมป์นอกหมอก ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาว Free Fire ทุกคนกันเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leo Top Gamer เราอยู่ใน Garena Free Fire ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนคอมโบสกิลตัวละครสายนอกหมอกนะครับ แล้วผมเข้าเกมมาทำไมวะเนี่ยนะครับ ซึ่งสายนอกหมอกนี้นะครับ จะมีตัวละครที่ใช้ได้ถึงหลายตัวนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมได้ทำการแยกมาให้แล้วนะครับ ว่าทำแบบไหนนะครับ ถึงจะสามารถอยู่นอกหมอกได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่มากมายนะครับ แต่ว่าผมได้สังเกตดูครับ หลังจากอัปเดต patch สอง patch ที่แล้วมานะครับทำให้การปั๊มยานอกหมอกนี้แทบจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากดูพวกสกิลสายบวกสายแคมป์ในวงสาย support อะไรนะครับ ถ้าอยากดูต่อก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ครบห้าไลค์กันด้วยนะครับ ก็พยายามทำคลิปให้มีคุณภาพมากที่สุดนะครับ งั้นเราไปเข้าสู่รายละเอียดกันเลยนะครับ ผมไปกันเลยครับ ตัวละครในเกม Free Fire มีมากมายแล้วก็มีเป็นแบบเป็นสายนะครับ คือมีทั้งสายบวกสาย support สายอะไรอีกมากมายนะครับ แต่ว่าก็จะสามารถแบ่งตัวแบ่งตัวละครได้เป็นสามชนชั้นนะครับ คือชั้นฟรีนะครับ สายฟรี ตัวละครสายกึ่งฟรีกึ่งเติม หรือว่ากึ่งฟรีกึ่งเติมนั้น หมายความว่าเป็นตัวละครที่เคยเอามาแจกฟรี แต่ถ้าไม่อยากรอแจกฟรีก็ไปซื้อเอานะครับ ก็แล้วก็มีตัวละครสายเติมที่ไม่เคยมาแจกฟรีเลย ก็แยกได้แบบนี้นะครับ ก็คือ แต่ว่าแต่ถ้าเป็นสายนอกหมอก จี เอ็ม ไม่ค่อยทำเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอยากจะแยกตัวละครที่อยู่ในนี้ออกนะครับ ว่าตัวไหนที่จะเหมาะสมก็ยังมีอยู่นะครับ งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ งั้นผมขอเริ่มจากตัวละครสายฟรีที่อยู่นอกหมอกได้นั่นเองนะครับ ก็คือว่าจะมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวละครที่ผมหามาได้ครับ ก็คือมีฟอร์ด มีแม็กซิม มีมิชา มีเคลลี่ และก็พาโลมานั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นของสายฟรีนะครับ แต่ถ้าสายกึ่งฟรีกึ่งเติมก็จะมีโนโทล่า คาเพล่า ดิมิทรี และไอซ่านะครับ หรือ เอ็น หนึ่ง สอง สี่ นะครับ แต่ว่าและสายเติมนะครับ ก็จะมีอยู่สองตัวละครที่เหมาะที่สุดนะครับ ก็จะมีอโลกและเคนั่นเองนะครับ อ่า แต่ถ้าจะเอาทั้งสามตัวละครนี้มา ทั้งสามสายเนี่ยมารวมกันทำยังไงนะครับ ถึงจะสามารถอยู่สายนอกหมอกได้ที่ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ผมแนะนำนะครับ ก็คือที่ผมได้รวมๆดูแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ สามแบบนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ก็คือมี Ford มี Maxim มี Kelly และมี เอ หนึ่งสองสี่ นะครับ ก็คือ Ford ช่วยลดความแรงของวงนะครับ แล้วก็ Maxim ช่วยพันยาให้เร็วขึ้น Kelly นะครับไว้วิ่งเข้าวงนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอซ่าครับสามารถ เปลี่ยนจาก เอ่อ อี พี ให้เป็นเลือดได้นะครับ อี พี ก็คือเห็ดนะครับ เปลี่ยนเห็ดให้เป็นเลือดได้นั่นเอง นะครับ แล้วใครเชิญมาไหมเนี่ย แล้วก็สองครับ ก็จะมี Maxim Kenley เอ หนึ่งสองสี่ และ โนโทล่านะครับ ก็คือ โนโทล่าเนี่ยจะเป็นตัวละครสายนอกหมอกที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ก็คือจะเวลาขึ้นรถแล้วเราขับรถไปเนี่ย เราอ่าเราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือทีละห้าทีละห้าแต่ว่า วงในเกม Free Fire ที่ทนอยู่ที่ผู้เล่น ทนอยู่นอกหมอกได้นานที่สุดก็คือถึงเพียงแค่วงที่สองเท่านั้นนะครับ วงแรกบีบเออไม่เป็นไรแต่ถ้าวงสองแต่ถ้า วงสองเริ่มบีบแล้วเนี่ยเราคือเราต้องเข้าวงไปแล้วนะครับ และ skill การ combo อย่างที่สามครับ ก็คือจะมี อ่า มิชานะครับอ่าไม่ใช่ดิแม็กซิม เคนลี่ พาโลมาและคาเพลล่านะครับ ก็คือ นะครับคาเพลล่าที่ผมได้ยกเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่เวลาเราพันยาแล้วเราก็จะได้เลือดเพิ่มเหมือนไอซ่าครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นผมจะทำแบบ จะ combo แบบไหนแต่ถ้าเป็นผมใช้เองครับ แบบนี้นะครับ ของผมนะครับไม่ ไม่ขึ้นรูปให้นะครับ แต่ว่าก็ฟังฟังเอาเนาะนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็จะใช้เป็น Maxim Kenley โนโทล่า อโลกหรือโครโนนะครับ ก็คือทั้งทั้งหมดที่ผมได้พูดมาเนี่ยก็คือใช้ได้นะครับ ก็คือ หรือว่าใครอยากทำแปลกใหม่กว่านั้นก็ใช้ก็ไปได้นี่คือสายแคมป์นอกหมอกนั่นเองนะครับ ก็คือ เราถ้านอกหมอกเราทนได้สูงสุดถึงวงที่สองนะครับ แต่ถ้าวงสามเราก็ไหวอยู่เราก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงล่ะ ที่เราจะเอาไปเนี่ยเอาตัวไหนไปดีที่สุดนะครับ ก็คือจะมีเป็นนาคน้อยนะครับ ก็คือนาคน้อย skill เขาเขาพันยาแล้วมันก็จะได้เหมือน ทั้ง อี พี เพิ่มและก็ H เอช พี เพิ่มนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นตัวไหนอ่ะ อ่าจิ้งจอกตัวจิ้งจอกนะครับ ก็คือเมื่อฟื้นเลือดจะได้ รับเลือดเพิ่มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมว่านาคน้อยนาคน้อยดีที่สุดนะครับ โอเคสำหรับคลิปการ คอมโบสกิลตัวละครสายนอกหมอกก็จบไปเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครบห้าไลค์กันด้วยนะครับ คลิปหน้าครับอยากดูผมคอมโบตัวไหนครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย